สวัสดีตอนเช้านะคะ ก็นี่เลย พาดูหลังบ้านฝนตกนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศก็ หนาว มิกะนะคะ ก็เอาพวก ฟูกนะคะเขาเรียกอะไรนะเบาะอะไรเงี้ยนะคะ ของโซฟานะคะ ก็เอาไป ไว้ด้านในแล้วนะคะ บรรยากาศหลังบ้านก็อัปเดตนะคะ ช่วงนี้ก็นี่เลย ฝนตกจ้าประมาณนี้นะคะ ฝนตกดอกไม้ต้นไม้เราก็นู่นเลย มันทนต่อความหนาวนะคะ ที่เราซื้อดอกไม้นี้มา นี่ ร่วงโรย หมดแล้ว <laughs> ร่วงโรยหมดแล้ว บรรยากาศ ข้างนอกบ้าน เนี่ยเมียว่าจะให้มิกะตัด กิ่งมันออกนะคะ เห็นไหม เพราะว่า บางกิ่งอ่ะ มันก็แก่แล้วมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันตายอ่ะ มันตาย อันนี้เหมือนกันอยากจะตัดออกนะคะ นะ ปีนี้ไม่ได้กินเลย บรรยากาศ มิกะเขาเอาแผ่นซีดีนะคะ มาแขวนไว้เพื่อที่จะไล่นก <laughs> ปรากฏว่าไม่สำเร็จจ้า <laughs> นกมาขี้เหมือนเดิมนะ <laughs> เอาแผ่นซีดีมาวางไว้บอกว่าให้มันมีปลิ้งปลิ้งให้มันมีอะไรเงี้ยนะคะ ให้นกไล่นกอะไรเงี้ยค่ะปรากฏว่าก็เหมือนเดิม <laughs> ก็อยู่ในห้องนอนนะคะเพื่อนๆค่ะมันก็ ตื่นมา ตั้งแต่8 โมงนะคะ8 โมงเช้าเนาะเมื่อวานไปดูหนังมาถึงบ้านก็ ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็นอนเลยนะคะ แต่เราอาบน้ำก่อนที่เราจะออกไปดูหนังแล้วนะคะ ก็เลยพอมาถึงเราก็ไม่ได้อาบน้ำแค่ล้างหน้าแปรงฟันแค่นั้นนะคะ ตื่นเช้ามาก็หาอะไรกินกินกาแฟดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะคะว่าทำไมไม่เปลี่ยน นามสกุลนะคะ ไปเป็น ของสามีอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนตัวหมิวนะคะ ตอนที่หมิวมาจดทะเบียน กับสามีที่ฟินแลนด์นะคะ ก็หมิวตอนนั้นนะคะ ที่อำเภอนะคะ ตอนที่เราไปจดเนาะเขาก็ถามนะคะว่าจะใช้นามสกุลของตัวเองหรือว่านามสกุลของสามี ตอนนั้นนะคะ ตอนนั้นเราก็คิด สักพักหนึ่งนะคะหมิวก็เลยบอกว่า ใช้นามสกุลตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะหมิวก็บอกว่าใช้นามสกุลตัวเอง ซึ่งสามีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็ ที่ฟินแลนด์นะนามสกุลตัวเองหรือว่าจะใช้ของสามีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในอนาคตอะไรเงี้ยนะคะ มันก็ปกติ บางคนที่เขาเปลี่ยนไปของสามี มันก็ต้อง ก็แล้วแต่ส่วนบุคคลนะคะ ส่วนหมิวหมิวไม่อยากเปลี่ยนนะคะ ต้องไปดำเนินเรื่องทำเอกสาร สมมติว่าบัตรประชาชนเนาะ บัตรประชาชนต่างๆเนี่ย ทุกอย่างเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับเอกสาร เราต้องไปเปลี่ยนหมดเลยอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าใส่นามสกุลตัวเองดีกว่าง่ายดีนะคะ ไม่ต้องไปทำเรื่องยุ่งยากนะ สมมติถ้าวันหนึ่ง เลิกกันขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะ จะได้ไม่ต้องมีปัญหายุ่งยาก ต้องไปดำเนินเรื่องเอกสารอะไรเงี้ย เยอะแยะมากมายนะคะ ก็มีผู้หญิงไทยเยอะมากเหมือนกันนะคะ ก็เยอะนะคะ ที่ไม่ได้ใช้นามสกุลสามี ก็ปกติของที่นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ บางคนเลิกกัน โอ้โห นานหลายปี 5-6 ปี 10 ปี เขายังใช้นามสกุลสามีเก่าอยู่เลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ของที่ฟินแลนด์นะ จะใช้ของแฟนหรือว่าจะใช้ของตัวเองก็เป็นเรื่องปกติ สมมุติถ้าใช้ของสามีปุ๊บ เลิกกันก็ต้องเอาใบหย่าใบอะไรเงี้ยไปที่ไทยเนาะ แล้วก็ไป เปลี่ยน สมมุติถ้ามีใบขับขี่พาสปอร์ตต่างๆนานาเงี้ย ต้องไปเปลี่ยนนามสกุลเหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะคะ มิวก็เลยใช้ของตัวเองดีกว่าสบายใจนะคะ ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมากมายนะคะ ก็แล้วแต่คนนะคะเพื่อนๆค่ะ ส่วนตัวแล้ว ใช้ของตัวเองนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ อย่างเช่น สมมติถ้า ไปรษณีย์มาส่งอันเนี้ย เราก็จะมีนามสกุลของเรานะคะ ติดอยู่ที่ postilaatikko เนาะเขาก็จะมีของมิกะนะคะ แล้วก็มีนามสกุลหมิวนะคะ ก็คือแยกติดกันเงี้ย เวลาเขามาส่ง เขาจะได้รู้ว่าเนี่ยบ้านเนี่ยมีนามสกุลนี้นะคะ ของที่ฟินแลนด์นะคะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ คนฟินเนาะ เนี่ยเพื่อนบ้านเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนนามสกุลไปตามแฟนเขาหรือว่าอะไรนะคะ บางคนอยู่ด้วยกันยังไม่ได้จดทะเบียนกันเลย อยู่ด้วยกัน ก็เป็นคู่อะไรเงี้ยนะคะ เขาก็อยู่ด้วยกันได้นะคะ ไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติของที่นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ บางคนอาจจะกลัวเฮ้ยถ้า ผัวตายไปอาจจะไม่ได้มรดก หรือว่าอะไรเงี้ย เพราะว่านามสกุล ไม่ได้เหมือนกันกับสามี คือ คิดไปก็ขำนะคะ มันไม่ใช่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ของเขาก็ของเขาของเราก็ของเรา เราหามาเองอะไรเงี้ย เราไม่ต้องไปอยากได้ของเขาหรอก ถ้าเขาให้เราก็เอา <laughs> ถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่เอาอะไรเงี้ยนะคะ เรา ไม่ได้อะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ แยกกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะ ตอนที่มิวเคยทำคลิปเหมือนกันนะ ตอนนั้นที่มิวจะไปจดทะเบียนสมรสเนาะ มิกะเขาจะให้เซ็นใบนะคะ ว่าเนี่ย อันนี้ของเขานะ อันนี้ของเขานะ ก่อนที่เราจะทำ มันเป็นเรื่องปกตินะคะ ตอนนั้นเนาะ ก็แต่ส่วนตัวแล้วไม่ได้เซ็นนะคะ มิกะก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่มิวก็ไม่เคยคิดว่าจะอยากได้อะไรของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็หาเองนะคะ อยากได้อะไรก็หาทำงานทำเงิน หาเอง เราไม่ได้อยากได้อะไรของเขาอยู่แล้วนะคะ การหย่าในฟินแลนด์นะ ซึ่งง่ายมากเลยนะเพื่อนๆค่ะ โดยที่ทั้งสองคนอะไม่จำเป็นจะต้องไปอำเภอทั้งสองคนเลยนะคะ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี้ยอยากจะหย่า อย่างเช่นฝ่ายชายอยากหย่าก็ดำเนินเรื่องได้เลยคนเดียวนะคะ ส่วนฝ่ายหญิงอยากหย่าก็ดำเนินเรื่องได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปอำเภอทั้งสองคนนะคะ ก็หมิวนะคะไม่มีประสบการณ์นะคะ แต่สามีนะคะมีประสบการณ์นะคะเขาเป็นคนดำเนินเรื่องเงี้ยเขาก็ สมมติถ้าสามีเงี้ยดำเนินเรื่องเนาะหรือว่าใครก็ได้นะคะที่อยากหย่าอย่างเงี้ยเขาก็ทำเรื่องจ่ายเงินนะคะผ่านเน็ตหรือว่าใดๆก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็รอบแรกถ้าจ่ายไปประมาณ 260 ยูโรนะคะ ก็รอ พอรอเสร็จแล้วนะคะ รอบแรกเสร็จแล้วนะคะ ก็รอประมาณ 6 เดือนนะคะ ภายใน 6 เดือนนะใบที่ 2 ก็จะมาตามมานะคะ ที่ฟินแลนด์ต้องเซ็น 2 รอบนะคะ เซ็นใบหย่าเนาะแล้วก็จะเป็นการสิ้นสุดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ตอนนั้นที่หมิวคุยกับสามีนะ ตอนที่เริ่มคุยกันอ่ะเขาก็มีการเล่าบอกเหมือนกันว่าเออเนี่ยที่นี่ต้องรอใบอย่างเงี้ยประมาณในระยะเวลา ก่อนที่หมิวจะมาฟินอ่ะเขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังทำเรื่องหย่าอยู่อะไรเงี้ยนะคะ ตอนนั้นเนาะมิวก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากนะคะมิวก็ไปถามพี่มาเหมือนกันนะพี่ แกเพิ่งเลิกกับสามีเนาะแกก็บอกว่า เออแกก็เล่าบอกแบบคร่าวๆอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนสามีเขานะคะ ก็เป็นการทำเรื่องยื่นหย่าเขาก็จ่ายไปประมาณ260 ยูโร ปุ๊บ แล้วก็ผู้ชายนะคะ ทางอำเภออะไรเงี้ยเขาก็จะส่งใบมาให้ผู้หญิง เซ็นนะคะ รอบแรกปุ๊บ แล้วก็ภายใน 6 เดือนนะคะ ก็จะมีใบ แกบอกว่า ภายใน 6 เดือนนี่แหละวันไหนวันไหนเงี้ยเขาจะส่งใบรอบที่ 2 มานะคะ แกเพิ่งเซ็นไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ ก็เซ็นไปปุ๊บก็ถือว่าจบกันนะคะ ทั้งสองใบเซ็นทั้งสองใบก็คือจบกันเรียบร้อยอะไรเงี้ยนะคะเพื่อนๆก็ไม่ยากนะคะ ถ้าใครอยากหย่า <laughs> มิวไม่เคยคิดที่จะ อะไรขนาดนั้นค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังว่าที่ฟินแลนด์อะหย่าง่ายมากโดยที่ไม่ต้องไปฟ้องทนายอะไรเงี้ยนะคะ คือสามารถยื่นหย่าได้เลยอะไรเงี้ย คนใดคนหนึ่งอะไรเงี้ย สมมติถ้าตกลงกันด้วยดีนี่ก็ หารกันก็ได้นะคะ เงินที่จะจ่ายในการหย่านะคะ คนละครึ่งอะไรเงี้ย สมมติถ้าอยากหย่าสองคน ก็คือตกลงกันนะคะ แต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยื่นหย่าก็จ่ายเองเลยจ้า เหตุผลนะคะที่ไม่เปลี่ยนนามสกุล ก็แบบนี้แหละค่ะ สมมติถ้าหย่าขึ้นมาก็ต้องไปเปลี่ยนเอกสาร แล้วถ้าที่เมืองไทยเนาะสมมติถ้าเราไปซื้อที่ดินซื้ออะไรเงี้ยมันยุ่งยากอะไรเงี้ยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยเอกสารยุ่งยาก ก็คือใส่นามสกุลเราดีกว่า ตอนนี้หมิวคิดว่าหมิวจะไปแจ้งสถานะ ที่ไทยไหมคิดอยู่เหมือนกันนะคะ ตอนแรกว่าจะไปแจ้งว่าเออเนี่ย สมรสแล้วมีแฟนแต่งงานแล้วนะคะ ต้องไปแจ้งที่อำเภอเนาะหมิวยังไม่ได้แจ้งสถานะที่ไทยนะคะ สถานะที่ไทยก็คือโสด โสดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังไม่มี ยังไม่ได้แจ้งเนาะแต่ถ้าที่ฟินอ่ะก็คือก็แต่งงานอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ที่ไทยยังเลยนะคะ คิดเหมือนกันนะว่าจะไปแจ้งสถานะ ว่าเออแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวคิดดูก่อนเนาะ ก็วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะคะเพื่อนค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังแชร์ประสบการณ์พูดคุยกันอะไรเงี้ยนะคะ ก็ เพื่อนๆคนไหนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะมิวก็อยากจะมาตอบคำถามเนาะไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ